นี่ครับมาดูค้างคาวแม่ไก่กินอาหารครับ ดูคาบมะม่วงมาครับคาบมะม่วงมา โอ้โหนี่โอ้โหตัวใหญ่มากครับ ค้างคาวแม่ไก่ เอาดูมันกัดมะม่วง โอ้โหมันบินเอามะม่วงมาเป็นลูกได้อย่างนี้นะครับมันแบบว่า ไม่น่าเชื่อว่ามัน โอ้โหตัวใหญ่ กำลังกินอยู่นะครับอร่อยน่าดูเลยครับตอนนี้ บินเอามะม่วงมาเป็นลูกนะครับแสดงว่าก็มีกำลังบิน มะม่วงก็ลูกโตอยู่นะครับดู โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะมีกำลังบินได้ขนาดนี้ ตัวใหญ่แล้วก็เป็นสี ทองดำเอาหัวห้อยลงมากำลังกินมะม่วง ดู กล้องมันขึ้นไปไม่ถึง มันอยู่สูงอยู่นะครับปลายไผ่ครับ ดูกำลังงวงเงียกำลังกินอยู่นะครับ นี่แหละครับที่ลูกมะม่วงเมล็ดมะม่วงอันนี้มันก็ดีนะครับมันช่วยแบบว่า ไปเอาเมล็ดมะม่วงไปปลูกไว้ที่อื่นให้เราได้นะครับเป็นจิต พอมันกินกินแล้วมันก็เอาเมล็ดทิ้งลงมา ครับท่านผู้ชมเนี่ย ทำให้ต้นไม้เกิดที่นู่นที่นี่บ้างมันเป็นความดีของค้างคาวแม่ไก่ที่ช่วยให้ มีต้นไม้ไปเกิดที่นู่นที่นี่นะครับนี่นะครับตัวที่พาต้นไม้ไปปลูก โอ้โหมันกินแป๊บเดียว เมื่อกี้นี่ยังโอ้โหมันเอามือจับจับจับกินกิน ลูกนี้น่าจะกินได้หมดมันน่าจะอิ่มก่อน